ต้องการเปิดบัญชีออนไลน์กับธนาคารกสิกรไทยผ่านแอป เค พัท นะคะ แต่ว่าในการกรอกข้อมูลบนแอป เค พัท ค่ะ ต้องให้ใส่วันเดือนปีเกิดด้วย แต่ในบัตรค่ะ ไม่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ ทีนี้จะกรอกข้อมูลยังไงดี คำตอบก็คือสำหรับผู้ที่ในบัตรนะคะ ไม่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ จะไม่สามารถสมัครเปิดบัญชีออนไลน์ได้นะคะ เพราะว่าในระบบของ เค พัท นะคะ จะต้องกรอกวันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีก็ไม่สามารถกรอกได้ค่ะสำหรับผู้ที่ในบัตรไม่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วประสงค์ที่จะเปิดบัญชีนะคะ ก็ให้ไปเปิดบัญชีที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะคะ และถ้าต้องการใช้แอป เค พัท บนมือถือนะคะ ก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปเปิดบัญชีนะคะ ก็ให้จองคิวก่อนนะคะ ดาจะแปะลิงก์วิธีการจองคิวไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ